ในต่างประเทศนะฮะก็มีเฮอริเคนนะครับที่ถล่มเฮติกันไปส่วนในบ้านเราเนี่ยนะฮะยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่าปริมาณน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนโดยเฉพาะเขื่อนเจ้าพระยากับเขื่อนป่าสักนะครับตอนนี้น้ำเหนือเขื่อนเนี่ยมันยังพอจะมีโอกาสมาเติมอีกพอสมควร
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ความจุอ่างมันจะเต็มฮะต้องระบายออกมาระบายออกมาคนที่อยู่ใต้เขื่อนโดยเฉพาะอ่างทอง ลพบุรีอยุธยานะฮะสิงห์บุรีต่างๆเนี่ยคอยเตรียมตัวอาจจะต้องรับน้ำเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะเรียกว่าชาวจังหวัดภาคกลางตอนบนนะคะจะรับอิทธิพลตรงนี้นะคะถ้าเราไปดูสถานการณ์กันก่อนค่ะคือไปดูที่การระบายน้ำนะคะเพิ่มเติมจากเขื่อนเจ้าพระยาไปยังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ก็ถือว่ามีปริมาณน้ำที่ใกล้เต็มความจุที่จะรับได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมกรมชลประทานค่ะมีการแจ้งเตือนมานะคะว่าการควบคุมปริมาณน้ำให้ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทจะไม่เกิน
ครับ ครับ
สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปัจจุบันมีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือเฉียดแล้วค่ะที่จะใกล้ปริมาณของเขาส่วนสถานการณ์ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากจนเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมมีปริมาณน้ำในเขื่อนทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ของความจุอ่างก็สามารถรองรับน้ำได้อีกเพียง เจ็ดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะ
กับกรมชลก็แจ้งไปเจ็ดจังหวัดนะครับภาคกลางตอนบนขอแม่ภาคกลางที่ไล่ลงมาตอนบนๆนะฮะก็จะมีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับส่วนเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทก็จะปล่อยน้ำเพิ่มจากปัจจุบันปล่อยกันอยู่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาเป็น สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับก็ทำให้น้ำที่อยู่บริเวณท้ายเขื่อนชุมชนต่างๆที่ต้องรองรับน้ำนะครับจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรโดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนเขื่อนพระรามหกเขื่อนนี้รับน้ำต่อมาอีกทีจากเขื่อนป่าสักนะฮะก็จะปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นปัจจุบันปล่อยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นพื้นที่อำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงของพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าบ้านเรือนประชาชนนะครับแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่การเกษตรในตำบลบางพระหลวงตำบลเกียงไกรตำบลแควใหญ่ตำบลบึงเสนาทอำเภอเมืองนครสวรรค์ตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างครับหมู่บ้านหลายแห่งนะฮะจะต้องใช้เรือ ในการสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับนี่ก็เป็นภาพของบรรยากาศที่จังหวัดนครสวรรค์นะเจอน้ำท่วมไปนี่เองยังเป็นน้ำเหนือเขื่อนนะ
จริงค่ะ
ถ้าเกิดมาใต้เขื่อนอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีปริมาณสูงอีกก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใต้เขื่อนก็ช่วงนี้เตรียมความพร้อมแล้วกันนะฮะเพราะว่าเขามีความจำเป็นจริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาต่างๆเตรียมยกของไว้ที่สูงได้เลยนะคะเพราะว่ามีโอกาสค่ะที่น้ำจะเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
ครับ